นี่คำนวณตรงนี้ต่อนะคะ ลบสองเออไม่ใช่ลบ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสาม สองยกกำลังสามเป็นแปด จุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งยกเอ่อคูณกันสามครั้งเป็นสามตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม เครื่องหมายล่ะคะ เครื่องหมายยกกำลังลบยกกำลัง ก็ต้องติดลบยกกำลังคี่ต้องติดลบ นะคะ สามยกกำลังสี่ก็คือเก้ายกกำลังสอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ทศนิยมสี่ตำแหน่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะเครื่องหมายยกกำลังคู่เป็นบวก ทันไหม หนึ่งยกกำลังเท่าไหร่ก็เป็นหนึ่งแต่ว่าทศนิยมนี่มันจะจุดจุดหนึ่งก็คือหนึ่งตำแหน่งคูณกันสี่ครั้งก็สี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตำแหน่งเครื่องหมายลบยกกำลังบวกเอ่อลบยกกำลังเลขคู่ก็เป็นบวก สามยกกำลังสองคือเก้ายกกำลังเป็น เลขคู่นะคะเครื่องหมายลบหายไป นะ ตัวนี้ล่ะสามยกกำลังสาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะยกกำลังเป็นเลขคี่เครื่องหมายจะติดลบ ตัวนี้สองยกกำลังสี่ก็คือสิบหกยกกำลังเป็นเลขคู่เครื่องหมายลบหายไป สองยกกำลังเจ็ดก็คือสองยกกำลังห้าซึ่งเท่ากับสามสิบสองคูณกับสองยกกำลังสองก็คือสี่นะคะสามสิบสองคูณสี่เป็น สามสิบสองคูณสี่นะคะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดยกกำลังเป็นเลขคี่เครื่องหมายติดลบ เจ็ด ยกกำลังสามเท่าไหร่นะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคูณเจ็ดเป็นสาม สี่ สาม สาม สี่ สามนะคะเครื่องหมายลบยกกำลังคี่ติดลบ ตัวนี้ล่ะคะ ลบสี่ยกกำลังสาม ลบสี่ส่วนห้ายกกำลังสาม สี่ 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 สิบหก สิบหก สี่เป็นหกสิบสี่ นะคะห้ายกกำลังสามร้อยยี่สิบห้า ลบยกกำลังคี่เป็นลบ สองยกกำลังสามเป็นแปด เจ็ดยกกำลังสามเป็นสาม สี่ สาม นะคะ ยกกำลังติดเอ่อยกกำลังคี่นะคะติดลบเป็นติดลบ สามยกกำลังห้า สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณเก้า อ่ายี่สิบเจ็ดคูณเก้า สอง สี่ สาม สามยกกำลังห้า สอง สี่ สามอันนี้เป็นสามสิบสองใช่ไหมสองยกกำลังห้า เครื่องหมายติดลบ นะฮะ สองยกกำลังสี่เป็นสิบหก สามยกกำลังสี่คือเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด นะฮะเครื่องหมาย เป็นไงบวก หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสอง สิบห้า สิบห้า คือเท่าไหร่นะ สองสองห้า สองสองห้า นะคะ ทศนิยมก่อน ทศนิยม สองตำแหน่ง สองจุดสองห้า ลบยกกำลังสองเป็นบวก ศูนย์จุดแปด แปด ยกกำลังสาม แปด แปด หกสิบสี่ แปด หกสิบสี่ คูณแปด ห้าร้อยสิบสอง ห้าร้อยสิบสอง ทศนิยม สาม ตำแหน่ง เครื่องหมาย ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสังเกตไหม ลบมันอยู่ข้างหน้า มันทำยกกำลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงลบก็ต้องเป็นลบ ถ้าเจอแบบนี้ถึงแม้ว่ากำลังจะเป็นคู่นะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาลบข้างหน้า ติดลบอยู่ดี นะคะ นะ สังเกตนะวงเล็บตรงนี้คือต้องทำชุดนี้ให้เสร็จก่อน แต่ลบยังอยู่ ลบตัวนี้ย้ายมานี่เลย ไม่ ไม่เกี่ยวกับกำลัง นะคะ ทำกำลังเสร็จเรียบร้อยยังไงก็ต้องติดลบอยู่ดี ชุดนี้ล่ะ อันนี้เห็นไหม เอา เอาลบสองมาเป็นฐาน เพราะฉะนั้น ลบสอง สองยกกำลังสามเป็นแปดนะคะ อ่า ติดลบ อยู่ข้างหน้า เอ่อ ติดลบอยู่ตรงนี้นะคะ ติดลบ ติดลบยกกำลังลบ ติดลบยกกำลังคี่เป็นลบ นะ ตัวนี้ล่ะ บวกกับ อ่า ห้ายกกำลังสองคือ ยี่สิบห้า ติดลบยกกำลังคู่ ลบหายไป เท่าไหร่ ยี่สิบห้าลบแปด สิบสาม เห็นไหมคะ